รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้แป๋มจัดมาให้เป็น Toyota Vios นะคะ ทั้ง สาม คันเลย สาม คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี ค่ะ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ สองพันสิบแปด นะคะ ใครชอบสีไหนจัดสีนั้นได้เลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ สภาพดีคัดเกรด A ทั้ง สาม คันเลยนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ สีบอลเงินนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5E ค่ะ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนะคะ ใครชอบรถที่สีดูแลรักษาง่ายนะคะ แนะนำสีบอลเงินเลยนะคะอ่ะ ใครชอบสีดำนะคะ คันนี้ Toyota Vios 1.5E ค่ะ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันเลย ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวยกริบแน่นอนนะคะ นี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ สีขาวนะคะ ใครชอบสีขาวจัดคันนี้เลยค่ะ Vios 1.5E เหมือนกันเลยนะคะ แต่คันนี้นะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่สเปคนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่ราคาต่างกันค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาต่างกันนะ ปี สิบเจ็ด ราคา สาม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่ได้ต่างแค่ปีอย่างเดียวนะคะ เลขไมล์ก็ต่างกันด้วยนะลูกค้า เดี๋ยวแปมจะพาไปดูนะคะ ด้านในแล้วก็รายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะคะ ว่าราคาเท่านี้ เกรดรุ่นนี้คันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะอ่ะเริ่มจากคันนี้เลยนี่กระจังหน้านะคะ แท้เดิมโรงงานค่ะ โลโก้โครเมียมเงาเงาสวยๆค่ะ กริปเลย ไฟหน้าได้เป็นแบบมัลตินะคะ ไฟหน้าขาวใสกริปค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่หมองเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใสกริบเลย ไม่มีแตกไม่มีหักด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานค่ะ จะได้เป็นลายใบพัดแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กขนาดนะคะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วเนาะ นี่สวยๆค่ะ ตัวนี้นะคะยางปี สองพันยี่สิบ นี่ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ยางกูดเยียร์ไปเลย ดอกยางก็ถือว่ายังลึกอยู่นะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลย สีบรอนเงิน สีดูแลรักษาง่ายค่ะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย นี่ไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดค่ะ สวยๆเลย มือเปิดนี่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวแปมพาไปดูด้านใน ภายในสีดำค่ะ ห้องโดยสารสีดำนะคะ แต่ตัว E นะคะจะดีไซน์คอนโซลนะคะ กับแผงประตูเป็นสี rose gold สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ถูกใจสาวๆนะ แล้วก็หนุ่มๆ บางท่านนะคะ หลายท่านเลยนะ ภายในเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าสเปคโรงงานสวยๆค่ะนะคะ สภาพดีๆเลย พวงมาลัยสามก้าน พวงมาลัยเนียนๆสวยๆ นี่ สภาพดีๆนะคะ เดี๋ยวแบบให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ สักครู่นะคะ สตาร์ทให้ฟัง นี่ชึ่งเดียวติดเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โล หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะลูกค้า เครื่องเสียงแท้เดิมโรงงานนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ เสียบสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือฟังเพลงได้ แอร์อนาล็อกค่ะ เกียร์ออโต้ขั้นบันได แผงเกียร์ อ่าไม่ใช่ ฐานเกียร์สวยๆนะคะ หัวเกียร์สวยๆเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ แล้วโครงสร้างนะคะ หัวน็อตต่างๆ นี่ไม่มีแกะถอดไขเลย เนียนๆสวยๆค่ะ คันนี้คัดเกรด A อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ลูกค้า กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยลูกค้า คุ้มเลยนะคะ คันนี้ตัว E ตัวรองท็อปเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นขายดี รุ่นยอดนิยมของ Vios เลยนะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครกำลังหาซื้อป้ายแดงอยู่ Toyota Vios ไม่มีผลิตแล้วนะคะ ไม่มีผลิตแล้ว แต่คันนี้สภาพนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย คัดเกรด A นะคะ ทุกคัน เน้นเลยค่ะ ย้ำเลยว่าลูกค้าได้รถสวยสภาพเกรด A แน่นอน ข้างหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ ไฟท้ายขาวๆใสๆเงาๆ ไม่มีแตกไม่มีเหลือง เห็นไหมคะ ไม่มีคราบไม่มีขุ่นเลยนะคะ ไม่ขุ่นไม่หมองเลย โลโก้ต่างๆนะคะ โครเมียมเงาๆ อยู่ครบหมดทุกจุดค่ะ คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้วยนะคะ ถอยหลัง สอง จุด เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง สอง จุดค่ะสำหรับมือใหม่หัดขับนะคะ หรือว่าจะมือเก่าก็ตาม อันนี้ช่วยแจ้งเตือนนะคะ เวลาใกล้สิ่งกีดขวางทำให้รถเราไม่ชนนะ นี่ สวยๆเลย คันนี้ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรมาหาแปมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะ ออกรถศูนย์บาทได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย จัดเต็มไปเลยค่ะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย อ่ะ คันต่อไปนะคะ คันนี้ Vios 1.5E สีดำ ชมปี สิบเจ็ด ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่ สภาพเกรด เอ็ม กันค่ะ กระจังหน้าแท้เดิม โลโก้เงาเงาค่ะ ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีเหลืองเลยนะคะ สวยๆค่ะ แล้วไฟตัดหมอกคู่หน้านี่มาเหมือนกันเลย คู่หน้ามีเหมือนกันทั้งสองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมใช้งานได้เลย ล้อแม็กอลลอยลายเดียวกันเลย เป๊ะค่ะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นยางดันลอป คันนี้จะได้เป็นยางดันลอปนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่ให้ดู ล้อแม็กสวยๆค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยนะคะ ใครชอบสีดำจัดเลยคันนี้ สีดำสวยๆ เห็นไหมคะ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ด้านใน คันนี้นะคะจะได้เป็นภายในครีม พวงมาลัยสามก้าน สวยๆเหมือนกัน อ่ะ ดูเลขไมล์หน่อยนี่ค่ะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น เลขไมล์น้อยมาก เครื่องเสียงแท้เดิมโรงงานเหมือนกันเลยค่ะ แอร์ปรับ manual อนาล็อกเหมือนกัน ฐานเกียร์เป็น piano black นะคะ หัวเกียร์สวยๆ เกียร์ข้ามบันไดเหมือนกัน แต่คันนี้นะคะ ภายในสีครีม แต่ว่าเจ้าของเก่านะคะ ก็ได้มีการหุ้มเบาะมานะคะ หุ้มเบาะมาเป็นหนังสีเทานะ สวยๆเลยค่ะ นี่ ใครชอบคันนี้ก็จัดเลย ภายในครีมก็ทำให้ห้องโดยสารดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูเรียบเรียบหรูๆ สวยดีค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะถอดไขเหมือนกัน หัวน็อตเนียนๆสวยๆค่ะ โครงสร้างเดิมแน่นอนรับประกันเลยนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาดูรถจริงกับแปมได้นะคะ ที่ร้านสนุกคานะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน ร้านอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าค่ะ เข้ามาหาแปมได้เลย ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัด ก็ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถโอนจองได้นะคะ แปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นี่คันนี้สวยๆ สภาพดีๆ คันนี้ราคาเท่ากับคันสีบรอนซ์เงินเลยนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทได้ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท เอกสารง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย อนุมัติไว รถทุกคันนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาเช็คประวัติตัวรถได้นะคะ เช็คประวัติข้อมูลตัวรถได้เลย รถไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วตรวจสอบพบเจอ สามารถเอารถมาคืนได้นะคะ พร้อมหลักฐานเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ รถทุกคันไม่มีชนหนักค่ะ รับประกันเลยนะคะอ่ะคันต่อไปนะคะ คันนี้สีขาว super white ขาวจั๊วะเลยนะคะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่น คันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า E โฉมปีสิบแปด ค่ะ คันนี้ปีจะใหม่กว่าปีหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยๆเลย นี่เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าขาวใสกริบเลยค่ะ ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นแน่นอน ไฟติดทุกดวงนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะลูกค้า มีการรับประกันวารันตีให้ครบหมดนะ แอร์เย็นฉ่ำ นี่ด้านหน้ากระจัง แท้เดิมโรงงานค่ะ สวยๆเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาค่ะ เรียบร้อย ตัว E นะคะ คันนี้ตัว E ตัว E ถือว่าเป็นรุ่นขายดีเลยนะคะสำหรับ Vios นะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ตัว E ตอนนี้ยกเลิกผลิตแล้วนะคะ Vios ไม่มีผลิตแล้วนะลูกค้า หาซื้อป้ายแดงไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะลูกค้า อัตราการเร่งถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับ Vios นะคะ ออกต่างจังหวัดก็ได้นะคะ วิ่งในกรุงเทพก็ดี คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางเยอะๆ ลึกๆแบบนี้ ใช้งานกันไปยาวๆเลย นี่สีสวยๆนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย สภาพน้องๆป้ายแดงค่ะ รับประกันเลยว่าสวยกริบแน่นอน มาดูรถจริง รับรองว่าถูกใจไม่ผิดหวังค่ะ ดูด้านในกันต่อนะคะ คันนี้เป็นภายในสีดำทั้งคันค่ะนะคะ นี่ก็มีดีไซน์นะคะ แผงประตูคอนโซลก็จะเป็นสี rose gold นะคะ เบาะผ้าสเปคโรงงานนะคะ ลายเดียวกันทั้งสามคันนะคะ อ๋อไม่ใช่ คันเมื่อกี้เป็นสีเบจนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ ลายเดียวกันกับคันแรกเลย สเปคโรงงานค่ะ เบาะผ้านะคะ สวยๆ ไม่ช้ำ อ่ะเดี๋ยวแปมให้ดูโครงสร้างตัวน็อตด้านข้างประตูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตเนียนๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่เคยถอดแกะไขเลยนะคะ รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ นี่ไม่เคยถอดแกะไข ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมค่ะ รับประกันเลย นี่สวยๆ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ อยากให้ลูกค้ามาดูรถจริง แต่ว่าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกก็ไว้วางใจให้เรานะคะ นำรถสไลด์ไปส่งถึงบ้านก็มีนะคะ ลูกค้า นี่ ใกล้ปีใหม่แล้วนะ ใครยังไม่มีรถใช้นะคะ ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวกลับบ้านเนาะ จัดเลยนะคะ ออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลย ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงแค่เดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะ นี่คันนี้นะคะ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสองจุด ช่วยเตือนเมื่อใกล้สิ่งกีดขวาง ไฟท้ายสวยๆ ใสๆ คมๆเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะลูกค้าเห็นไหมคะ กริปค่ะ โลโก้อยู่ครบ โครเมียมเงากริปเลย สวยกริปทุกคัน รับประกันเลยนะคะ แล้วสีนี่เนียนๆ เห็นไหมคะ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ แต่แปมพาไปดูต่อนะคะ ด้านข้างหน่อย สวยกริปทุกคันนะคะ นี่ออกรถง่ายอนุมัติไวด้วยนะ บางท่านบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ภายใน สอง ชั่วโมงอนุมัติขับรถกลับบ้านเลยก็ได้ แล้วซื้อได้ทุกอาชีพนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ อาชีพอิสระเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าขายออนไลน์นะคะ ซื้อได้หมดทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่จำกัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานบริษัทก็ได้นะคะ แต่ว่าพนักงานบริษัทก็ ออกรถได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย พนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจซื้อรถได้หมดนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขติดอะไรตรงไหนปรึกษาก่อนได้นะคะ แปมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีเลย แอดไลน์หรือโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวออกรถง่ายนะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ยังไงแจ้งมานะคะอ่ะสำหรับ สาม คันนี้นะคะ Toyota Vios ปี สิบเจ็ด แล้วก็ปี สิบแปด นะคะ สีขาวราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำกับสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจคันไหนก็จัดคันนั้นได้เลยนะคะ ติดต่อแปมเข้ามาได้เลย เซฟเบอร์ไว้ก่อนได้นะคะ แอดไลน์ได้ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ แปมขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างขวามือแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าต้องการรายละเอียดข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม inbox มาเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ